ฝากแหน่เด้อเนี่ยฝากแหน่เด้อ
ว่า ว่า FC พี่น้องกินยาความดัน
ได้ยินบ่
ฮะ
มาเรียบร้อย
ฝาก
ป้าแตน
แต่
แหน่
ฝากซ่องให้แน่
จ้าจ้า
ช่อง
พี่บอกกันแล้วกัน
ลุงมนสายเฮงฝากให้นะครับ
ลุงมนสายเฮงฝากช่องลุงมนสายเฮงด้วยนะคะ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ยูทูบเบอร์บ้านป้าเยอะมากคือเขาตั้งฉายาว่าหมู่บ้านยูทูบเบอร์แล้ว
อันนี้
แมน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 
เอาเดี๋ยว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 แอมพารวยเด้
โอ้
อ
เอาแอมพารวย
ยตลก
จ้า เดี๋ยวเด้อให้จะเพิ่มไป
ฝันดีไป
ใต้นี้มาสวยกว่าเดิม
ยัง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 
นี่สวยกว่าเดิมเขาไปถ่ายอะไรมาทำอะไรให้
ยัง
หน้า
ทำไมสวย
งามนะ
ไม่ทำอะไรเลยวันนี้ถือว่าไม่แต่งหน้าเลย
กว่าเดิม บอก
หน้าสาวหน้าขาวขึ้นอยู่
นี่เขาทำให้ไหมเขา
อันนี้แอ
เกลี้ยง
ใคร
มพารวยใช่ไหม
จ้า
ครับแอมพารวย
ฝากช่องแอมพารวยด้วยนะคะ
ครับ
เจ้าของแผงลอตเตอรี่สองคนสองเจ้า
จ้า
เจ้า
กับลุง
ลุงมนสายเฮง
มนสายเฮง
ครับผม
ค่ะ มาเฝ้าป้าแตนอยู่ตลอด
ฝากด้วยค่ะฝากด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ อืม
ขอบคุณนะครับขอบคุณแอม
อะฮะ
ของป้าผมจะต้องทายยูทูบเบอร์มาหลายๆเขาเปิดเถอะ
เด้อ
ขอบคุณ
แต่เดี๋ยวคืนนึงก่อนป้ายังไม่มีตังค์
ป้าแตนเด้ อ
ค่อยไปทันได้ตั้งแล้วสองนั่น
สองหมื่นเฮ้ย บอ
อัน
ฝาก FC ป้า
เออสองอันโอ้ยสองอันคลิปวิดีโอพื้นที่มันเต็มเบิด
ฝาก FC ป้าแตนนำเด้อค่ะเด้อ
ไปลบซิเลอร์บาดนี้
เออป้าแตน
อยากต้องถามเขาถามเขาซะก่อน
เออ
ให้เขาสอน
เออ
เดี๋ยวเด้อป้าแตน
นะ
มี FC เพิ่นฝากเงินมาให้ลุงพลทำบุญเฮ็ดอันนี้นำ500
เอาแม่ฝากแม่ฝากแม่
เดี๋ยว
กำลังเดี๋ยวทมทีเรากับเขากับ
อัน
ลุงเดี๋ยวมันจะเฝ้าสางปูพญานาค
อืม
อืม
ปูยศนาคา
มี FC มาจาก
เออเขา
พอ
มอบมา
เชียงใหม
ปูเสร็จแล้วก็
่
ไป
FC มาแต่อัน
พายามาอีก
ครับครับ
FC มาแต่อัน
อ๋อเอาให้ครบเล่นบ่
แม่
นิวซีแลนด์1,000 บาทเขาไปมอบให้ลุงพลแล้ว
ครับเราจะพามาให้ครบเลยนะครับ
โอเค
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทั้งปู่พญานาคแล้วก็
เดี๋ยวเด้อบัดนี้
มาทำสร้างช่วย
เอายายหนิง
ย่าด้วยนะครับ
สร้าง
บางที
มาจับกล้องให้แหน่
เออ
มาจับทางพี่ เดี๋ยวเด้อน้าแตนจะเพิ่มไป
เอามอบเงินนะครับ FC
อ๋อ
FC จากเชียงใหม่ค่ะ
ฝากมาทาง แอม พารวยนะครับ
เดี๋ยวหาเงินก่อนเด้อ
ไปแอมพารวย โอ้ครับผมเอาฝากเงิน
เขียนใหม่แล้ว
นี่ค่
ครับ
ค่อยใหม่พอจะ
ะ
ฝากเงินมาทำบุญด้วยนะครับ
ไปเขียนแล้วเราลืมหมดแล้วนะ
ฝากเงินมาทำบุญกับลุงพลนะคะ
500 นะครับ
FC มาจากเชียงใหม่ค่ะ
ครับ
ทำบุญร่วมสร้างปู่ใช่ไหมคะ
500 จ้า
ครับผม
โอเคค่ะ
500นะครับ
ปูนะ
จ้า
สร้างปู่พญานาค
อ๋อสร้างปู่
ฝาก
ปู่ยศใช่ไหม
พญานาค
เออค่ะ ฝาก ช่องแอมพารวยด้วยนะคะ
แอมพารวยนะคะแอมพารวย
ค่ะขอบคุณ
ทางช่องแอมพา
ลอตเตอรี่
ค่
รวยมานะ
แอมพารวย
ะ
คะ
ครับแอมพารวยครับกับ
ค่ะ
ค่ะ
จ้า
ครับกับลุงมนสายเฮง
หมู่บ้าน
ค่ะ
หมู่บ้าน ยูทูบเบอ
ลุงมนสายเฮง
อัน
ร์
เด้อ
รัชนีฝากแหน่เด้
เออ
จะตั้งชื่อหมู่บ้านใช่ไหม
อค่ะ
ฝั่งนี้ใช่ไหม
นี่ก็
ฝาก
หมู่บ้านยูทูบ
ย่าหนิง
ช่องแอมพารวย
เบอร์อ่ะ
นี่ก็
ด้วยเด้
อ้าว
ย่าหนิงกกอก
อ
อันนี้นะหนิงกกอกอีกแล้วครับ
นะคะช่องย่าหนิงกกอกนะคะพี่ใหม่นะคะ
ใครเข้ามาจะไม่กล้าเข้ามานะเพราะว่าเห็นทุกอย่างเลยมันกล้องวงจรปิด
ดีใจจังได้เป็นยูทูบ
หมู่บ้านนี่รถทั่วไหมป้าแตน
เมื่อวานนี่รถทัวร์มาว่าสิลงบ่กล้า
เบอร์
หมู่บ้านนี่รถทั่วไหม
ลงเลย ขึ้นไปคือเก่าแหม
ติดตามด้วยนะค
มาลุ้นกันอยู่ว่า
เมื่อวาน
ะ
ทั่วสิลงบ่ลงหมู่บ้านนี่
ค่ะ น้องรัชนี ฝากช่องแอมพารวยด้วยนะ
แล้วทำไมเมื่อวานรถทัวร์ไม่ลง
ฝาก บ่ลงเลยจ้ะ
เขามาลง
ทัวร์จอดเฉยๆ
จอด
จอด
จอดไม่ลง
ปุ๊บ
ซื่อๆ
ลงมาคันหนึ่งย่าหนิงถามลงค่ะลงมาสิคะ
มีน้องตุ๊กตามมาแล้ว
นี่บ้านลุงพลลงมาสิคะลงมาคนเดียวแล้วก็ถามว่าลุง
เออน้องตุ๊กตามมีเต้น
น้องตาม
พลอยู่
ขากล้อง
มาดูนี่
ไหมลุงพลไม่อยู่
เอาบ่เอาบ่